สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องบีมทัศสุดาแชแนลนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับบีมอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ค่ะตามชื่อคลิปเลยนะคะบีมจะมา หุยมีเสียงไก่ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบีมทัศดา Channel นะคะ วันนี้บีมจะพาทุกคนนะคะมากินมาม่าเกาหลีเผ็ดนะคะสี่ห่อเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ ก็คือสี่ห่อกันไปเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะบีมไม่ได้มากินมาม่าเกาหลีที่เป็น original ที่เป็นแบบซองใหญ่นะคะ แต่ก็คือเป็นมาม่าเกาหลีนิชชินนะคะห่อละสิบบาทแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นบีมต้องบอกก่อนว่าตอนแรกนะคะ มีน้องขอมาว่าให้บีมทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ มาม่าเกาหลีนะคะ แต่ทีนี้มาม่าเกาหลีแถวบ้านบีมนะคะ ก็คือในตัวหมู่บ้านก็คือไม่มีนะคะ ต้องไปซื้อในตัวอำเภอ แต่ทีนี้ช่วงนี้มีไวรัสโควิดเกิดขึ้นใช่ไหม มันก็ทำให้บีมเดินทางลำบากนิดนึงนะคะ วันนี้บีมก็เลยจะมาทำเป็นคลิปกินมาม่าเกาหลีสี่ห่อแบบนี้นะคะ นี่ที่เป็นห่อแบบนี้เนาะโอเคนะคะ ตอนนี้บีมก็ได้ทำการลวกเส้นมาม่าเกาหลีของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เส้นหอมมากๆนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆ พร้อมที่จะให้เรากินเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เรายังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงลงไปเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีสองอันนะคะ นี่จะเป็นอันแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ นี่ซองเล็กๆแบบนี้เนาะ มาม่าเกาหลีอ่านิชชินนะคะ บีมเคยรีวิวไปแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เนาะสามรสชาตินะคะที่บีม หาซื้อแถวบ้านเนาะก็จะมีสามรสชาตินะคะ ที่บีมหาซื้อได้บีมเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูแล้วก็อยากดูนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวบีมจะเอาขึ้นให้ดูเนาะทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะโอเค ตัดไม่ขาดหรอ นี่นะคะ บีมขอใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบผงนะคะ ไม่ใช่แบบน้ำเนาะ นี่เครื่องปรุงของเรานะคะ สี่ห่อใหญ่ๆไปเลยนะคะวันนี้ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาม่าเกาหลีนะคะนิชชินไก่เผ็ดของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบีมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้มีสาหร่ายมากินด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวบีมจะกินแล้วนะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน อืม เผ็ดนะคะทุกคน รสชาตินี่เผ็ดเลยนะคะ แต่บีมก็เป็นคนไม่กินเผ็ดอะเนาะ มันก็จะเผ็ดแล้วแหละสำหรับบีมนะคะ อืม อืม อร่อยนะคะทุกคน กินกับสาหร่ายด้วยยิ่งอร่อยเลย อืม สมมุติว่าวันนี้เราอยู่เกาหลีหนึ่งวันนะคะทุกคน กินแบบห่อนะคะทุกคน นี่ จะกินหมดไหมเนี่ย เผ็ดมาก อือหือ กลับด้าน เนี่ย ตอนนี้ก็เหลือประมาณอีกหนึ่งห่อนะคะบีมรู้สึกว่า ตอนนี้อ่ะ เป็นมังกรแล้วทุกคนคือสามารถพ่นไฟได้แล้วนะคะ เผ็ดมากๆโอเคนะคะสำหรับวันนี้บีมก็ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะก็คือกินได้แค่นี้จริงๆนะคะแต่ว่าก็กินไปเยอะมากพอสมควรเลยนะคะแต่ว่าจะให้กินต่อเนี่ยคือไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้คือทั้งอิ่มแล้วก็ทั้งเผ็ดมากๆโอเคนะคะทุกคนวันนี้บีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เนาะสำหรับคนไหนนะคะที่อยากพูดคุยกับบีมเนาะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเหมือนกันเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้บีมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะคะวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <gasps> เผ็ด